แอบวิ่งในไทย เอ็ม จี Pilot ระเบิดศึกสู้ Great Wall Thailand ด้วยโฉมหน้าสปอร์ต ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ MG Thailand ค่อนข้างประสบความสำเร็จกับยอดขายตลาดรถยนต์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกือบจะถึง สี่หมื่น คันในไทย แต่ปี สองพันยี่สิบสอง เอ็ม จี คงเชื่อมั่นว่ายอดขายรวมน่าจะทะลุ สี่หมื่น คัน จากการเปิดตัวรถรุ่นใหม่มาถล่มตลาดเมืองไทย MG Thailand ยืนยันว่าจะส่งรถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สาม รุ่นใหม่ลงทำตลาดในเมืองไทย จากการวิเคราะห์ก็มีความเป็นไปได้สูงคือ New MG ZS EV ปรับโฉม New MG EP ปรับโฉม รวมทั้ง mg HS phev ปรับโฉม ส่วนจะมีรถ อี วี รุ่นใหม่ซิงๆมาทำตลาดเมืองไทยไหม ต้องลุ้นกันจริงๆ ล่าสุดเราก็มีคุณผู้อ่านของเราที่ชื่อว่า Mini Androids ส่งภาพ Spy Shot รถยนต์ เอ็ม จี ปริศนามาให้เราผ่านทางอีเมลของเรา ทาง Kitsguy ต้องขอบคุณมาณที่นี้ ในตอนแรกเราคิดว่าภาพ Spy Shot เอ็ม จี น่าจะเป็น เอ็ม จี วัน รถ C-Segment เอส ยู วี ที่เพิ่งเปิดตัวในจีนหรือเปล่านะ แต่เมื่อพิจารณาจากบอดี้ตัวถัง พบว่ามันเป็น เอ็ม จี Pilot หรือเรียกกันอย่างง่ายๆคือมันจะเป็นว่าที่ mg HS minorchange สำหรับตลาดเมืองไทย จากการสังเกตการณ์ของภาพ Spy Shot ของ mg HS minorchange แทบไม่แตกต่างจาก เอ็ม จี Pilot ที่เปิดตัวในจีนมาสักพักใหญ่ เมื่อสังเกตจากกระจังหน้า ตำแหน่งไฟหน้า หรือช่องดักลมต่างๆ ที่เจาะเป็นช่องๆ หรือแม้กระทั่งลายล้ออลลอยก็ยังเหมือน เอ็ม จี Pilot ในจีนไม่มีผิดเพี้ยน เราก็มีคำถามไม่น้อยว่า แล้วทำไม เอส เอ ไอ ซี ถึงปล่อยเจ้า mg hs minorchange ในตลาดโลกช้ากว่าเมืองจีนถึง หนึ่ง ปี สี่ เดือนล่ะ ตรงนี้เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ และในเมื่อ mg hs minorchange วิ่งทดสอบเมืองไทยแบบนี้ มั่นใจได้เลยว่า น่าจะต้องเปิดตัวในไทยอย่างเร็ว เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง หรืออย่างช้าไม่น่าเกินเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ถึงแม้ว่า mg hs minorchange จะเป็นแค่ตัวปรับโฉม แต่ทว่าคนไทยหลายคนยังสนใจเจ้ารถคันนี้อยู่มาก เพราะความเปลี่ยนแปลงด้านการออกแบบภายนอกใหม่ ทำให้พลิกภาพลักษณ์จาก เอส ยู วี ค่อนข้างเรียบหรู กลายเป็น เอส ยู วี ที่ดูสปอร์ตปราดเปรียวขึ้นมาก บางคนอาจมองว่ารุ่นหน้าใหม่ลงตัวกว่าเดิมเยอะ เพราะทำให้รถดูเพรียวกว่าเดิมมาก สิ่งที่น่าลุ้นมากที่สุดก็คือ Space mg hs minorchange เวอร์ชันไทย จะมีอะไรเพิ่มเติมไหม พูดตรงๆว่ากระทั่ง mg hs phev ตัวปัจจุบัน สเปคก็อัดแน่นเต็มพิกัดแล้ว เพื่อนๆทุกคนคิดอย่างไรกับ เอ็ม จี Pilot ที่จะมาไทยครับ คอมเมนต์ได้เลย